ล่าสุดคือไงคะจะทำหมันหรือยังไงคะพี่ชายคือมีข่าวทำหมัน
ฮะอะไรนะ
เข้าเรื่องเลยใช่ไหม
เข้าเรื่องเลย
เออเข้าเรื่องเลย
ทำไปแล้วครับ
ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ทำเรียบร้อยแล้วครับดูไหมฮะดู
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เคลียร์เคลียร์พี่ชายเคลียร์
ฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เคลียร์
เรียบร้อยครับก็ จริงๆแล้วตั้งตั้งใจจะทำมาหลายปีแล้วจะสองปีเลย แล้วปีนี้
ปีปีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็คือ อยากจะให้เป็นเป็นของขวัญให้กี้เขา
อ่า
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีจนกระทั่ง ช่วงช่วงเอ่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ คือปิดโปรเจกต์อะไรต่างๆไปแล้ว ก็เลยแล้วพอดีว่าลูกไม่สบาย ไปเข้าโรงพยาบาลก็เลยแบบเอ๊ะอยู่นี่แล้วไหนๆก็ไหนๆก็ลองปรึกษาหมอเลยแล้วกันพอปรึกษาเสร็จปั๊บอีกสองวันก็ทำเลย
พี่ชายบรรยากาศในห้องเป็นยังไงบ้างคะ
มันแย่มากครับ
แย่ยังไงพี่ชาย
อยากให้
ยังไงคะพี่ชายประสบการณ์
ฮามากฮามาก
ใจนึงก็แบบ
มันมีอยู่เนาะ
ไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่อีกใจนึงก็อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสเจอแบบนี้บ้างจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
เออ
มันเหมือนมันอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วมันก็คือแบบ
มีม่านขึง
มีม่านขึงแค่ปิดหน้าอย่างเดียวแต่ส่วนล่างเรานี่โป๊เปลือยหมดเลย
เออ
แล้วก็จะมีพยาบาลสาวๆเดินไปเดินมาแบบ
เดินไปเดินมา
สี่ห้าคนเนี่ยโอ๊ยทำไมวันนี้โป๊จังเลย
ใช่
เออ
ไม่เคยรู้สึกโป๊ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
เขินไหมคะพี่ชายในขณะที่
เขิน แล้วก็ที่เขาต่อต่อไอ้วัดไอ้เอ่อความดันวัดออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยก็จะดังติ๊ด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 แล้วพยาบาลก็เดินมาถามว่าตื่นเต้นเหรอคะอ๋อ
เหงื่อแตกพลั่กเลยตอนเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่
จะเหลือเหรอ
ก่อนก่อนเข้าไปมีคนมาเป่าหูอะไรบ้างไหมครับพี่ชายแบบว่า
เออว่ามันต้องเป็นยังไง
เดี๋ยวจะเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แทบยังไม่คุยกับใครเลยคือคุยกับคุณหมอทีเดียวแล้วแบบเอาให้มั่นใจแล้วเข้าเลยทีเดียว
อ่าฮะ
ไปกับลูกค่ะ พาลูกไปด้วย ให้กำลังใจ
อ๋อใช่
ให้กำลังใจ
แล้ว
ลูกไปสั่งลาไป bye bye จะไม่มีน้องแล้วนะ
อ่าแอร์เย็นเป็นพิเศษไหมคะพี่ชาย
ครับ
แอร์เย็นเป็นพิเศษไหมคะในวันนั้น
แอร์เย็นไหมพี่ชาย
มันหนาวมากเลยนะ
ไม่ มันก็คือต้องเป็นห้องผ่าตัดจริง ๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเหมือน procedure เล็ก ๆ อะค่ะ มันก็ต้องเป็นห้องผ่าตัด เพราะมันต้องสะอาด ก็เหมือนจริง ๆ มันก็เหมือนห้องที่เราไปทำคลอดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาแค่รอคนมา ไอ้นี่ไข่ <chuckles>
เนี่ยคือหลายๆอย่างที่กี้เขาบอกว่า ไม่เป็นผู้หญิงไม่รู้หรอก อย่างตอนที่เขาแบบ
รอ
ต้องแต่งตัวใส่รองเท้าส้นสูงชายแบบพูดได้แล้วเพราะชายไปเล่นตัวละครแบบที่ เคยมาแล้วชายบอกรู้รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วกี้ก็บอกว่าทำคลอดเนี่ยผู้ชายไม่มีทางรู้แต่ว่าเป็นยังไงอันนี้ใกล้เคียงแล้วมันได้พูดได้แล้วว่า
ใช่ นอนบนเตียงเย็น ๆอะไรอย่างเงี้ยมีผ้าขึง
อยู่อยู่บนเตียงผ่าตัดมาแล้วเรียบร้อย
อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ก่อนเข้าห้องเข้าไปผ่าตัดพี่กี้บอกเขาว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
พี่กี้บอกพี่ชายว่าไงบ้างคะก่อน
มีมีฝากอะไรก่อนเข้าไปหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ก็ให้กำลังใจ เพราะกี้เข้าใจว่าสำหรับผู้ชายมันเป็น ต การตัดสินใจที่ ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาก็ คือกี้รู้ว่าเขาเสียสละค่อนข้างมากที่จะแบบทำอย่างนั้นน่ะค่ะ
เออ
คือผู้ชายอะใครจะอยากแบบ นี่นึกออกมาทำอะไรตรงนั้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วกลายเป็นว่า คุณผู้หญิงฟังไว้นะคะ เผื่อใครอยากให้สามีทำ สี่สิบห้านาทีออกมาเดินได้เลย
โอ้
ออกมาจากห้องผ่าตัด
ง่ายกว่าการทำของผู้หญิงเยอะ
ใช่ออกมาก็คือเปลี่ยนชุดแล้วก็จ่ายตังค์กลับบ้านได้เลย
เดินป่อได้เลยใช่ไหมเดิน
ใช่
ใช่ใช่
วันรุ่งขึ้นก็ไปถ่ายละครแล้ว
พี่ชายผ่าละครเลยใช่ค่ะ
และอีกอาทิตย์หนึ่งก็เข้าฉากบู๊เลย
โอ้โห
แต่ก็แบบเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ
หลังจากนี้
อาจจะไม่สมจริงเท่าไหร่
หลังจากนี้คุณหมอจะต้องให้ระวังอะไรไหมคะแบบว่าเรื่องเอ้ย
คุณหมอ คุณหมอให้รางวัลเหรอ
ไม่
ให้ไปแล้ว
ระวังอะไรฮะระวัง
อ๋ออ๋อ
ระวัง
ให้ไป
ให้
ระวังระวัง
แล้ว
ให้ระวังอะไร
ระวังอะไรบ้างหลังจากนี้
อ๋อ คุณหมอให้รางวัล
ไม่ใช่ให้คุณหมอให้
เดี๋ยวรางวัลทีหลัง
อ๋อรางวัลให้ไป
รางวัล
รางวัล
แล้ว
ให้คุณหมอก่อน
ก็ได้รางวัลก็ได้
รางวัลก็ได้ด้วย
รางวัลก็ได้
อ่า
อ่ะรางวัลได้อะไรฮะ
ได้ด้วย
ขอโทษเสียงมันดังไม่ได้ยิน
เออ
อ่ะเอารางวัลก่อนแล้วกัน
อ่ะรางวัล
เออ
ให้
ก่อน
ให้รางวัลรางวัลก่อนอะไร
รางวัลอะไรพี่ชายคะพี่กี้
ให้รางวัลไปแล้วค่ะก็ให้
อ่า
อ่า
เวลาอะไรต่างๆ
<laughs>
ให้ความรักไปแล้ว
ให้เวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
ให้ความรัก ให้ความรัก ให้ความรัก
เออ
ให้ความรักไปแล้ว
ปลอบใจปลอบใจ
อ่าอ่ะคุณหมอเขาให้ระวังอะไรบ้างไหมฮะหลังจากที่เราผ่าตัดมาแล้ว
ปลอบใจ
จริงๆตอนแรกก็คือแค่แบบไม่ให้ออกกำลังกายหนักแล้วก็แค่นั้นเลย
อืม
ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ว่าแต่คือเราเราจะกลัวเองเราก็จะเดินแบบประคับประคองกลัวมันจะหลุดหรืออะไรสักอย่างไม่รู้แต่ว่า <laughs> มัน
เดินช้า ช่วงนั้นจะเดินช้าๆ
ก็ เดินช้าๆแล้วก็คือแต่มันเลี่ยงไม่ได้ใครวางแผนผิดจริงแค่รู้สึกว่าแบบไหนๆถึงเวลาแล้วมีโอกาสแล้วก็ทำเลยแล้วกันไม่งั้นจะไม่ได้ทำแล้วพอมันรู้ตัวอีกทีคืออาทิตย์หน้าต้องไปเล่นฉากบู๊ก็คือแบบ ยากนิดนึงแต่ก็ต้องขอไว้ว่าแบบอย่าไม่ไม่หนักเกินไป
คนก็ชื่นชมกันเยอะค่ะว่าพี่ชายแบบเป็นฝ่ายเสียสละเองอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือสิ่งที่ตั้งใจเลยครับ <laughs> ต้องการคำชมแค่นั้นเอง
<laughs> สมควรชมค่ะ สมควรชม
มัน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 ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับผู้ชาย คือถ้าถ้ากลัวอะไรเงี้ยก็คือแค่บอกว่า มันเหมือนมดกัด แต่ความกลัวเรามันเยอะกว่านั้น ตอนตอนที่นอนอยู่มันจะมีความมันจะได้ยินมันจะได้มันจะรู้สึกทุกอย่างเวลาเขาดึงเวลาเขาได้ยินเสียงชักอะไรเงี้ยมันได้ยินหมดเลยทุกอย่างมันก็จะสร้างความกลัวให้กับตัวเองแต่จริงๆแล้ว
ตอนนี้ไม่มีใครอยากทำแล้วตอนนี้ <laughs>
เออ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ได้เจ็บไม่ได้น่ากลัวแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานได้เลย
ค่ะอ่ะพี่ชายอยากจะบอกหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณสามีที่กำลังแบบจะจะตัดสินใจหรือว่ากำลังจะแบบแยกกับภรรยาอยู่ไหมคะว่าจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่ต้องรีบทำก็ได้
แหมผู้หญิงคลอดลูกเนาะนิดเดียว
เออ เออเห็นไหมเห็นไหมต้อง
เราต้องเห็นใจภรรยาเขาอุตส่าห์
นึกถึงคุณแม่ที่เขาเบ่งอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ที่เขาผ่า
แบกท้อง อุ้มลูกยอมคลอดยอมผ่ายอมเสียสละอะไรขนาดนี้เราผู้ชายทำนิดเดียวเท่านั้นเองเพื่อ
เออ
เออ
แบบเป็นการ ทำทำให้เขาทำอะไรให้เขาบ้างแต่มันไม่ได้ยากเกินไปจริงๆ
สรุปคือ สรุปคืออยากให้ผู้ชายทำไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้อาจจะได้รางวัลอีกรอบ
<laughs> โอเคอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ